ครับสวัสดีครับ มีด ช.ดิเรกแพร่นะครับ วันนี้จะนำเสนอมีด ชุดเหล็ก K353 กับเหล็ก SKD 11 นะครับ มีดเป็นมีดแร่ครับ มีดแร่ ราคาเล่มละ1,500 บาท 1,500 บาทครับ มีดแร่3เล่มครับ และมีดแลมโบ้ 2,000 บาทครับ เป็นด้ามไม้ชิงชันปอกคอเป็น ทองแดงครับ เล่มที่5เป็นเหล็ก K353 ครับ ปอกคอตะเลดด้ามไม้ไผ่ครับ ครับ มีดแคม ยาว7นิ้วครับ ราคา 2,000 บาทครับ ส่วนมีดเหน็บ8นิ้ว2หุ่นครับ ราคา 1,800 บาทครับ อีกเล่มหนึ่ง8นิ้วครึ่งครับ ราคา 2,200 บาทครับ เล่มนี้ด้ามไม้ไผ่ครับปอกคอทองเหลืองหล่อครับ ส่วนเล่มนี้เป็นเหล็ก K353 เหมือนกันครับ ราคา 1,800 บาทครับ ความยาวมีด9นิ้วครึ่งครับ ราคา 1,800 เหมือนกันครับ ส่วนเล่มนี้เป็นเหล็ก SKD 11 ครับ เล่มละ 3,000 บาท ปอกคอเป็นตะเลดด้ามไม้ไผ่ครับ ความยาวใบมีดอยู่ที่10นิ้วครึ่งครับ ส่วน เล่มสุดท้ายเป็นมีดด้ามบ้องครับ ความยาวเฉพาะคมครับ10มี9นิ้วครึ่งครับ เล่มละ 2,500 บาทครับ ราคาพร้อมส่งหมดเลยนะครับ ทั้งหมดนี้ครับ นี่ครับ มีดเหล็ก K353 ต้านสนิม ครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมครับ สวัสดีครับ